สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะทุกคน สามตัวบนนะคะ ชุดเต็มชุด ชุดเต็มนะคะ แล้วก็ชุดเน้นของเรานะคะ งวดก่อนนี่ก็ อ่ายังจับไม่ได้นะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ แต่ว่าชุดเต็มนะคะ ก็เข้าของเขาไปนะคะ แล้วก็แต้มเนาะทุกคนนะคะ เข้าไปที่แต้มสองนะคะ แต้มไม่พลาดนะคะ สายแต้มนะคะ ใครที่ชอบแต้มนะคะอ่าลองดูเด้อนี่ แต้มสามตัวบนนะคะ ยังจับไม่ได้นะคะ ชุดเน้นนะคะ มันออกหกห้าหนึ่งนะคะหกห้าหนึ่งไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะคะหกห้าหนึ่งข้างล่างเป็นหนึ่งหกเนาะแอดให้หนึ่งเจ็ดเจ็ดสามนะคะ ชุดเน้นนะคะนี่ชุดบนของเรานะคะ เราก็จะมีชุดสองตัวบนชุดสองตัวล่าง แต่ว่าชุดล่างนี่เข้าเต็มๆเลยนะคะนี่ชุดล่าง ชุดล่างนี่จึ้งมากเลยนะคะ ชุดล่างนี่เข้าเต็มๆเลยเนาะทุกคนนะคะ ชุดล่าง เอามาดูชุดบนนะคะ ชุดสามตัวบนของเรานะคะสามตัวบนชุดเต็มนะคะ งวดก่อนนี่ก็ งวดก่อนนะคะหนึ่งแอดนะคะหนึ่งแอดกับหนึ่งล้านนะคะ ชนกันนะคะ มาเต็มๆเลยนะคะ มาหนึ่งบนนะคะ ทุกคนนะคะ ได้สองล็อกนะคะ ได้ได้หนึ่งล็อกนะคะ เป็นล็อกเน้นนะคะเก้าศูนย์หนึ่งเนาะมันมาออกล็อกนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ไม่ใช่ตัวเน้นนะคะ ไม่ได้เป็นตัวเน้นนะคะ ทุกคนมันอยู่ในล็อกตัวเน้นนะคะ แต่ว่าเด่นนะคะ เด่นมันดันให้หนึ่งนะคะ ทุกคนอ่ะแต่มันก็มีห้าหนึ่งเนาะทุกคนนี่เนาะ เออ นี่ห้าหนึ่งตรงๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ นี่นะคะ ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเออ เฮ้ย <laughs> เออ เฮ้ย นะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ ก็ตามนี้นะคะ ทุกคนเนาะ เออ มันก็เข้าไปอย่างนี้นะคะ ล็อกอันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นล็อก นี่นะคะ เด่นบนแอดนะคะ กับเด่นบนหลานนะคะ ชนกันนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ เอาห้าหนึ่งนี่เข้าบนตรงๆเลยด้วยค่ะ แต่ว่าเสียดายนะคะ ที่หลักร้อยเราไม่มีหกนะคะ มีเก้าห้าหนึ่งนะคะ เก้าห้าหนึ่งนะคะ อ่ะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงเนาะ แล้วก็เข้าแต้มสองนะคะ แต้มก็เข้าไปที่แต้มสองนะคะ ทุกคนนะคะ เอามีหมดเลยห้าหนึ่งหกหนึ่งนี่เนาะ เอามาดูงวดนี้นะคะ เราจะได้จับสังเกตกันนะคะ ทุกคนนะคะ เอาถ้ามันมาแบบอย่างนี้จริงๆก็แสดงว่าเลขขึ้นสูงบ่ค่ะทุกคนนะคะ มาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้เราก็จะมีหลักร้อยนะคะ ทุกคนนะคะ หลักร้อยเด่นบนนะคะ หลักร้อยเด่นบนก็ตามนี้นะคะ หลักร้อยชุดเต็มนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ไม่ค่อยกอดคอกันมานะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกอดคอกันมาเลยนะคะ อันนี้เป็นเด่นบนของเรานะคะ แอดก็น่าลุ้นก็คงจะเป็นแปดเก้าศูนย์นะคะ เด่นบนนะคะแปดเก้าศูนย์นี่นะคะ เด่นบนของแอดนะคะ แปดเก้าศูนย์เนาะ นี่นะคะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะหลักร้อยของเรานะคะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะทุกคนนะคะแอดเน้นให้ที่สี่ ห้า หกค่ะหลักร้อยนะคะเน้นให้ที่สี่ ห้า หกนะคะมันชนกันนะคะทุกคนนะคะเลขจะอาจจะไม่สูงเท่าไหร่หรือเปล่านะคะทุกคนนะคะต้องรอดูรอลุ้นกันนะคะเราก็มีหลายสูตรหลายแนวทางให้ได้รับชมรับฟังเนาะ เอานี่นะคะทุกคนนะคะหลักร้อยนะคะหลายๆท่านก็คงจะเห็นนะคะนี่เนาะหลักร้อยนะคะ เอาแคปนะคะหลักร้อยของเราแอดเน้นไปที่สี่ ห้า หกนะคะก็ขอให้มานะคะ โอสี่นี่ก็หายไปหลายงวดแล้วหรือเปล่านะคะสี่ ห้า หกนะคะอันนี้ก็สองตัวชุดล่างนะคะสองตัวชุดล่างแอดก็เน้นให้แล้วนะคะทุกคนเน้นศูนย์ห้านะคะเม็ดเดียวคุณเด้เน้นศูนย์ห้าอันนี้ก็เป็นชุดนี้นะคะชุดตัดออกมานะคะทุกคนนะคะคัดออกมาจากชุดใหญ่นะคะแต้มล่างนะคะนี่เราก็จะเอาสองตัวบนนะคะ เอาสองตัวบนนะคะไปจับนะคะไปจับไอ้นี่นะคะอันนี้ก็เป็นชุดตัดบนนะคะตัดออกมาจากพวกนี้แหละค่ะตัดออกมาจากชุดใหญ่นะคะอันนี้เป็นแต้มบนนะคะเราจะมีชุดบนชุดล่างให้นะคะแอดก็เน้นไปที่หนึ่งเก้า สามเก้า ศูนย์เก้า เก้าศูนย์นะคะ ขอให้มานะคะขอให้มาตัวเน้นนะคะทุกคนนะคะนี่เนาะ ตามนี้เลยนะคะทุกคนเนาะนี่นี้เป็นชุดเต็มนะคะเราจะมีชุดเต็มให้นะคะมีชุดเต็มให้เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะเด่นบนของแอดเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะมาดูสามตัวบนชุดเน้นนะคะเอามาดูกันนะคะสวยมากเลยนะคะทุกคนไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะคะดูเป็นแนวทางนะคะทุกคนเนาะ อ่ะสามตัวบนนะคะชุดสามตัวบนชุดเน้นของเรานะคะหลักร้อยเราใช้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะแล้วก็แต้มนะคะแต้มสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะงวดก่อนนี้เข้าไปที่แต้มสองเนาะแต้มสามตัวบนนี่เดินดีนะคะก็ขออย่าให้หลุดนะคะทุกคนนะคะขอให้ไปต่อนะคะ นี่นะคะงวดก่อนเข้าที่แต้มสองเนาะงวดนี้นี่ค่ะสถิตินะคะแต้มสามตัวบนนะคะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าค่ะทุกคนนะคะตัวนี้นะคะนี่เนาะสวยทุกตัวเลยมันเข้าแต้มเข้าแต้มเยอะมากนะคะแต่ว่าเมื่อไหร่ไม่รู้จะจับได้สามตัวตรงนะคะลองดูเด้อ เอฟ ซี เผื่อมีคู่ไหนที่ชอบนะคะแอดก็นี่นะคะแอดก็ชอบของแอดนะคะทุกคนเน้นไปที่สี่ หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง เก้านะคะสี่ สาม เก้า ห้า สาม เก้า หก สาม เก้านะคะแล้วก็สี่ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ เก้าอันนี้รู้สึกชอบมากนะคะชอบส่วนตัวนะคะ เราก็จะใช้ตัวเด่นเนาะนี่นะคะทุกคนนี่ก็สวยนะคะนี่เข้าแต้มหมดเลยมันเข้าแต้มเยอะเกินนะคะมันเข้าแต้มเยอะเกินมันเลยโอ้เน้นยากมากเลยนะคะไม่รู้จะเน้นคู่ไหนบ้างนะคะ มันก็เข้าแต้มทุกล็อกเลยนะคะ นี่สี่ หนึ่ง ศูนย์ก็มีนะคะห้า หนึ่ง ศูนย์นี่หก หนึ่ง ศูนย์อันนี้ก็เข้าแต้มนะคะเข้าทั้งสามล็อกเนาะแอดก็เลือกเอาเก้าหางนะคะจะให้เก้าหางอย่างนี้ตลอดนะคะชุดนี้นะคะ อ่าให้เก้าหางเนาะ สี่ หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง เก้านะคะเมื่อไหร่จะจับได้โอ้เคยจำได้นะคะงวดนั้นมันออกนะคะ มันออกอีหยังก็ เอาแคปเอาค่ะทุกคน สวยนะคะอ่ะให้ดูนานๆหน่อยนะคะชุดเน้นนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดสี่ตัวนะคะชุดสี่ตัวแอดก็จับให้นะคะในชุดสี่ตัวนะคะชุดสี่ตัวจับให้ก็เจ็ดสี่ เจ็ดสี่หนึ่งแปดนะคะแปดสามเก้าห้า แปดห้าสองเก้านะคะแล้วก็ สองแปดสี่ศูนย์นะคะเก้าหกสามศูนย์นะคะหนึ่งเจ็ดสามเก้านะคะทุกคนนะคะสวยเนาะ สวยงามพระรามแปดนะคะ นี่นะคะชุดนะคะนี่ชุดที่จะเอาไปจับนะคะเด่นบนแอดนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะเด่นบนล้านหนึ่งหกเก้าสี่นะคะบนนะคะชนเก้านะคะล่างนะคะล่างชนสามห้านะคะล่างชนกันนะคะสามห้านะคะ นี่นะคะมาดูตัวไหนจะเข้านะคะงวดก่อนบนชนที่หนึ่งก็มานะคะงวดนี้บนชนเก้านะคะขอให้เก้ามานะคะบนแอดกับบนล้านนะคะ เอามาดูชุดสามตัวนะคะชุดสามตัวของเรานะคะเราก็จะเน้นไปที่เก้านะคะทุกคนนี่นะคะชุดสามตัวบนของเรานะคะชุดเต็มค่ะทุกคนนะคะชุดเต็มหลักร้อยใช้หลักร้อยทั้งหกตัวนะคะสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะแต้มสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะแต้มสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าค่ะเน้นไปที่สี่ห้าหกเนาะสี่ห้าหกนะคะตัวไหนที่เป็นหลักเก้านะคะโอ้เก้ามีทุกเก้าเลยนะคะทุกคนเก้าศูนย์ มันเริ่มที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่นะคะเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า เอามันมีทุกตัวเลยนะคะทุกคนอ๋อไม่มีแค่เก้าสองนะคะนี่ มีทุกเก้าเลยนะคะทุกคนมันยาวมาถึงอ๋อนี่ไงสองเก้ามีทุกเก้าเลยเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า เก้าเก้า เอ้ามันมีทุกเก้าเลยค่ะทุกคนนะคะ มาทุกเก้าเลยนะคะหวยบนเป็นเก้าสิมาอีหลีบ่ค่ะ เพราะว่าเด่นบนแอดกับเด่นบนล้านชนกันที่เก้านะคะแอดก็จะเน้นไปที่เก้านะคะแต่เราก็จะติ๊ก เราก็จะติ๊กเจ็ดแปดเก้าศูนย์ไว้ก่อนนะคะอะไรที่มีเจ็ดแปดเก้าศูนย์ถือว่าเด่นเยอะเลยนะคะงวดนี้นะคะอะไรที่ติดเก้าอ่ะลองดูนะคะนี่หลักล็อกที่สี่ล็อกที่ห้าล็อกที่หกนะคะ อันนี้เป็นล็อกที่เน้นนะคะล็อกที่เน้นเราจะเน้นไปที่เก้านะคะโอ้มีทุกเก้าเลยค่ะทุกคนนะคะ ซีแมนโบเก้าสีมาโบค่ะทุกคนนะคะลองเบิงเด้อค่ะชนกันที่เก้านะคะแต่ว่ามันก็ไปชนกับ กำลังวันเด้กำลังวันเราก็มีเก้านะคะทุกคนนะคะแปดเก้าสี่ห้าสวยเนาะอ่ะแคปเลยค่ะอันนี้หน้าแรกนะคะทุกคนนะคะเห็นชัดเจนเนาะ เห็นชัดเจนนะคะอันนี้เป็นเลขล็อกนะคะทุกคนนะคะล็อกมันก็เข้าของมันไปละค่ะทุกคนนะคะเอาไว้ดูนะคะ เอาไว้เบิ่งนะคะอันนี้นะคะก็เป็นล็อกที่เน้นให้อ่าอันที่สองนะคะนี่เนาะสามสี่ห้าก็เป็นตัวเด่นนะคะสามก็เด่นนะคะเจ็ดแปดนี่ก็สวยนะคะ โอ้ มีทุกเก้าจริงๆเลยนะคะทุกคน ว่าบ่แม่นเก้าสิมาอีหลีเด้ออ่ะบนนะคะ บนนี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ เด่นบนล้านนะคะหนึ่งหกเก้าสี่นะคะ ชนกันที่เก้านะคะ ชนกันที่เก้านะคะ เป็นตะคือบอค่ะ สวยเนาะ มันสิเป็นล็อกใดเนาะมา ขอให้เป็นหน้าแรกนะคะ ล็อกหน้าแรกนะคะ แอดก็จะเน้นไปที่เก้านะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ มีถูกเก่าเลยเหรอ่ะขอให้หมานนะคะ ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นแนวทางนะคะ แนวทางชุดนะคะ ชุดเต็มค่ะ ชุดเต็ม อันนี้ก็แต้มนะคะ หลักร้อยนี่สามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะ เราใช้หลักร้อยหกตัวนะคะ แต้มสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะ แต้มเดินดีนะคะอ่ะลองดูเด้อจากใครที่ตัดเก่งนะคะ ลองตัดเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ